แล้วเขาอยากจะ relax เนี่ยเขา relax ไม่ไปไม่เป็นอ่ะเพราะมันเครียดอยู่อ่ะมีเคล็ดอะไรไหม
ของริทคือใช้วิธีตัดฮะ ตัดคือ เขาเรียกว่าอะไรคือริทเป็นคนที่มีกฎกับตัวเองว่า
อืม
เวลาทำอะไรอะทำให้สุด
อ่า
ถ้าริทจะเล่นนะ ริทก็เล่นให้สุด
เต็มเหนียว
เต็มเหนียวเลยฮะคือแบบไม่ได้สนใจคือพอเวลาเล่นของริทก็คือ ก็เต็มที่อ่ะการเรียนริทไม่รู้อ่ะตอนนั้นไม่สนใจแล้วงานการอะไรไม่รู้อ่ะทิ้งไว้ก่อน
ฮะ
แต่พอถึงเวลาที่เราบอกว่าเฮ้ย จะต้องทำงาน
ฮะ
หมดเวลาเล่นแล้วนะอ่ะถึงเวลานี้หมดเวลาเล่น
ครับ
และจะทำงาน เรื่องเล่นเป็นยังไงอ่ะริทไม่รู้แล้วตอนนั้น
อืมอืม
ริทก็จะต้องทำงานให้เต็มที่เหมือนกัน
อ่า
คือหลายๆคนจะมองว่า เฮ้ยริท character ก้องแก๊งงองแงงอะไรเงี้ยเวลาไปเป็นหมอเนี่ยริทเป็นยังไง
เออ
คือริทบุคลิกไม่ใช่อย่างนี้นะฮะตอนเป็นหมอริทไม่ได้แบบว่าลุง
อ่ะเล่าให้ฟังเล่าให้ฟังเล่าให้ฟังหน่อย่เล่าให้ฟังหน่อยเล่าให้ฟังหน่อยสมมติคนไข้คนหนึ่งมาเอาเคสที่แบบว่าชอบที่สุดอ่ะที่เราไปดูคนไข้มาอ่ะ
เป็นไรมาเอ ยอะไรเงี้ย มันก็มีหลายเคสฮะก็ส่วนใหญ่ก็จะเจอแบบคนไข้ อีสานก็จะน่ารักเขาจะเป็นคนซื่อๆแบบว่า
อ่า อ่าฮะ
เหมือนกับว่า ก็มา เหมือนกับว่าแบบเขาเรียกว่ามาแบบ ไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าครับ
ก็
เขารู้ไหมเราเป็น ริทเป็นดาราเป็นนักร้องเป็นอะไรอย่างเงี้ย
บางคนก็รู้บางคนก็ไม่รู้บางคน
เออ
ลุงป้าอย่างเงี้ย
ครับ
แบบตามชนบทอย่างเงี้ยเขาก็ไม่รู้อะไรเงี้ยครับแล้วก็ไม่ได้แต่เราเวลาเราตรวจเราก็จะไม่ได้แอสซูมว่าเขาจะต้องรู้จักเรา
ฮะ อ่า
เราก็จะคิดว่าเขาไม่รู้จักไว้ก่อนแล้วก็ตามบทบาทหน้าที่ของเราไป
ครับ
นะครับถ้าเกิดตรวจไปเนี่ย คนไข้เริ่มมีการกระมิดกระเมียน
อ่า
หรือว่า เริ่มมีการยิ้มมุมปากอะไรเงี้ยแล้วแบบ
เขินๆอ่าอ่า
มีความแบบว่าอยู่ดีตัวสั่นแบบไหนขอตรวจหน่อยฮะแล้วก็มายื่นมือแบบ
อ่าอ่า
อันนี้ก็จะเริ่มรู้แล้วว่าอ๋อไม่ใช่
ว่าเขาแก่ อ๋อ
ว่าเขารู้จักเราอะไรเงี้ยใช่ครับ
ว่าเขารู้จักฤทธิ์อ๋อโอเค อ่าโอเค เราเองเนี่ยเราก็ ตั้งใจทำทุกอย่างทุกขั้นตอนนะครับ
โอ้ย
อ๋อครับโอ้โหขอบคุณมากครับ นี่ ขอบคุณมากครับ โอเคมีเจ้าหน้าที่มารับหน่อยไหมครับ
เสร็จงานแล้วนะครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวก่อนนะ โอเคพี่แนน อ่ะงั้นเดี๋ยวถึงช่วงท้ายแล้วจะมีจำพิธีการนิดหน่อยคือเดี๋ยวจะขอเรียนเชิญคุณนิวัฒน์นะฮะวัฒนสิริมนต์ผู้จัดการแผนกสื่อสารการตลาดและ โอ้ตำแหน่งยาวมากนะครับบริหารความสัมพันธ์ลูกค้า C1 Book Center ซึ่งอนุมัติให้เราใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับในการจัดกิจกรรมดีๆครั้งนี้